สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องปอยขายฟอร์ดอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะปอยก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธของรถนะคะ ว่าการใช้งานทำยังไงค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามาเนาะว่าเชื่อมต่อในตัวของโทรศัพท์กับบลูทูธรถเรียบร้อยละ เปิดเพลงเสร็จแล้วในโทรศัพท์ค่ะ มีการเล่นเพลงเล่นเสียงนะคะ แต่ในตัวรถอะค่ะไม่มีการเชื่อมต่อหรือว่ามีเสียงออกมาค่ะ วันนี้ปอยก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรามาเปิดดูในโทรศัพท์เครื่องที่เราต้องการจะเชื่อมต่อค่ะ ให้กดเข้าไปตัวที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูว่าบลูทูธของโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ทำการเปิดใช้งานหรือยังนะคะ อันนี้ของปอยจะเปิดทิ้งไว้แล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นให้ลูกค้ากดเข้ามาค่ะในตัวของการตั้งค่าตัวนี้เพื่อมาค้นหาบลูทูธนะคะ หรือลูกค้าสามารถเอาง่ายๆเลย กดตัวค้นหาที่โทรศัพท์ตัวนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่เพิ่มโทรศัพท์ค่ะ
ค้นหารถยนต์ของคุณบนอุปกรณ์ของคุณ
เขาจะบอกให้เราค้นหาอุปกรณ์
และเลือกเมื่อพบ
กดค้นหาอุปกรณ์ แล้วก็กดดำเนินการนะคะ เสร็จแล้วเขาจะทำการค้นหาอุปกรณ์ของเรา
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่ซิงค์พบ
นะคะ อ่า ตอนนี้มันก็จะมี เด้งขึ้นมาเนาะ ดูค่ะ ดูให้ตรงว่าตัวไหนคือชื่อบลูทูธของอุปกรณ์ของเราค่ะ อย่างของปอยตัวนี้จะเป็นเครื่องของตัว Galaxy ค่ะ กดเข้าไปเลย นะคะ
ยืนยันว่าเลขพินที่แสดงอยู่บนซิงค์ตรงกับเลขพินบนอุปกรณ์ของคุณ
กดใช่ค่ะ หน้าจอตัวนี้ก็กดตกลงเหมือนกันค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของคุณ
อ่ะเขาก็จะแจ้งว่าการจับคู่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
โปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนเสมอ
หน้าจอโทรศัพท์โชว์ขึ้นมาลูกค้าสามารถไม่อนุญาตก็ได้ค่ะ
และคุณยังสามารถใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงของซิงค์เพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติในขณะที่รถเคลื่อนที่
เสร็จสิ้นค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ะเราจะมาเปิดเพลงดูกันนะคะว่า เสียงจะออกไหม อ่า เปิดเพลง เปิดเพลงแดนเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ในโทรศัพท์ของเราค่ะ มีการเล่นเรียบร้อยละ แต่เสียงภายในรถยังไม่ออกนะคะ ตัวนี้เลย ให้ลูกค้ากดเข้ามาตรงในตัวของเครื่องเสียงค่ะ เสร็จแล้วกดเข้ามาตรงเครื่องเสียงค่ะ ตอนนี้หน้าจอเขาจะโชว์ว่าของเขาเปิด เอ เอ็ม อยู่นะคะ ก็จะมีให้เลือกค่ะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อในตัวของ Bluetooth ค่ะ ให้ลูกค้ากดมาตัวนี้เลย อ่า ตอนนี้หน้าจอมันก็จะโชว์แล้ว เสียงไม่ดังค่ะ กดเร่งเสียงได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ เมื่อใดที่ลูกค้านะคะ เปิดเล่นเพลงแต่เสียงภายในรถไม่เสียงไม่มีเสียงค่ะ หรือว่าไม่มีเสียงออกเลยค่ะ ให้เรากดที่เครื่องเสียงตัวนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเลือกอุปกรณ์ของเราว่าเราเล่นตัวไหนอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปอยขอสาธิตวิธีการใช้งานเพียงแค่นี้ก่อน ลูกค้าท่านใดที่ไม่เข้าใจในตัวการใช้งานของระบบ ส่วนไหนของรถค่ะ สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ทางเพจ ฟอร์ด เชียงราย หรือเพจ ฟอร์ด โปรโมชั่นบ้านดู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์แล้วก็ ขอข้อมูลของปอยได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ